สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนำภาพน้องคนสวยคนดังคนไทยของเรานะคะ เป็นลูกสาวของคนไทยเราค่ะ น้อง lisa นะคะ น้องสวยมาก ความสามารถน้องก็เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ น้องเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลย แต่ในสายของจิตวิญญาณของเราในตามที่เห็นในภาพเนาะ จะแต่งด้วยชุดอันสวยงาม แล้วก็ดูน่ากลัว และก็ดูเด็ดขาดดุเดือด แต่ก็มีสีดำสีแดง ซึ่งบ่งบอกความรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เอาตามที่เพื่อนๆรู้สึกเลยนะคะ ซึ่งก็คือเหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนาะ น้องก็คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะ ซึ่งจะมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัวทุกๆคนอยู่แล้ว ที่พี่ฝนมาพูดวันนี้ก็คือได้เห็นภาพของน้องแล้วก็บ่งบอกความรู้สึกของตอนแรกเนี่ยก็คือชื่นชอบน้องมากๆ เพราะน้องเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่ง แล้วก็มีช่องหนึ่งใน TikTok นะคะ ก็ได้เอาภาพน้องมาแล้วก็มี เอ่อ แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยในช่องของของคนนี้นะคะ ซึ่งก็ได้บ่งบอกว่าน้อง เอ่อ ได้มีการอยู่ในส่วนของเรียกว่าด้านมืด เป็นประมาณว่าบูชาซาตานอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งพออ่านแล้วก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน เพราะว่าน้องเป็นคนสวยแล้วก็เวลาน้องยิ้มหรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยจะบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ ก็เลยทำให้นึกถึงว่าโอ้อะไรนะ เห็นหน้าไม่รู้ใจในคำของไทยเราเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ ทางพี่ฝนเองก็เข้าใจในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะ ซึ่งจะมีทั้งเรื่องความเชื่อ แล้วก็สิ่งที่ยึดถือของแต่ละคน ซึ่งก็อยู่ในวิถีของจิตวิญญาณของแต่ละคนนะคะ ว่ามีจุดมุ่งหมาย มีพันธสัญญาอย่างไรในการที่มาเกิดอยู่ในร่างกายของมนุษย์ในมิติที่สามนี้นะคะ ว่ามีจุดมุ่งหมายในการที่มาเกิดมาทำอะไร และจะไปทางแนวทางไหน มันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผิดหรือว่าถูกนะคะ มันจะไม่มีการตัดสิน แต่ใครที่ตัดสินว่าอันนี้ดี คนนี้ทำไม่ดี อันนี้มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ด้านมืด ซึ่งไม่ใช่เลย มันเป็นวิถีของทางจิตวิญญาณที่เขาได้เลือกมาเกิดนะคะ ถ้าใครที่เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณก็จะเข้าใจ พี่ฝนก็ไม่ได้รู้เยอะนะคะ แต่ก็มีภาพของคนดังก็ทำให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็คนดังระดับโลกในอดีตอย่างฮิตเลอร์นะคะ ผู้นำของประเทศเยอรมันในสมัยสงครามโลกก็จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลย ที่ทำให้สั่งฆ่าผู้คนมากมายนะคะ แต่น้อง lisa ของเราก็เปิดเผยออกมาแต่ด้านที่ดีนะคะ ซึ่งพี่ฝนก็ยังไม่ค่อยเห็น เรียกว่าไม่เห็นเลยเนาะ ในด้านที่ไม่ดีเห็นแต่ความขยันมุ่งมั่นจนมาถึงความสำเร็จในทุกวันนี้ มีแฟนคลับมากมาย มีผู้คนที่หลงรักน้องเยอะไปหมดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ แล้วก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นจากน้อง lisa พี่ฝนเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็ยกยอยกย่องแล้วก็ชมเชยน้องกันมาเยอะแล้ว ก็ลงมาสู่ในชีวิตประจำวันของเราดีกว่าเนาะ ก็เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่อ่าอยู่กันมาแล้วก็เป็นแฟนคลับของพี่ฝนนะคะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในตัวอย่างของน้อง lisa ที่พี่ฝนเอามาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกอย่างน้อง lisa กับเราในทุกวันนี้นะคะ ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตนะคะ ว่าแต่ละวันเราเจอเรื่องอะไรกันมาบ้าง มีเรื่องที่โมโห มีเรื่องที่มีความสุข ได้ฟังเพลงเพราะๆ ตกเย็นมา ได้ทานอาหารกับครอบครัว หรือว่าได้ออกไปข้างนอกกับคนที่เรารัก เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเราไปในแต่ละวันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาให้ได้แบบเป็นติ่งหรือว่าเศษเสี้ยวนิดนึงของน้อง lisa ก็ยังดี เศษเสี้ยวนิดนึงของน้อง lisa นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นระดับน้อง lisa นี่ก็เป็นพันๆล้านร้อยล้านเนาะ ก็เป็นติ่งนี่ก็เป็นระดับสิบล้านก็โอเคนะคะ พี่ฝนก็ยินดีด้วย ได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตเป็นดั่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มีอิสระเสรีทางความคิด เราไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายมืด ถึงแม้จะมีแต่ก็ค่อยๆดีขึ้น เพราะว่ามันก็อยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราเนาะ ถ้าเรามีการตื่นรู้ เราก็จะมีการยกระดับนะคะ ถ้าเรายังออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้ก็ฟังคลื่นเสียงเป็นการปรับพลังงานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะคะ พี่ฝนก็มีแชร์ไว้ใน playlist ด้วยนะคะ คนก็มีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วมีความสุข มีความสนุก ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ถ้าใครสามารถเดินเท้าเปล่าอยู่กับพื้นหญ้าได้ก็ดีนะคะ ไปรับลมทะเล หรือว่าอยู่กับน้องหมาน้องแมว อันนี้ก็เป็นอีกหลายๆทางเลือกนะคะ ที่จะช่วยเพื่อนๆได้ เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย อันนี้ก็เอาที่ว่าตัวเองชอบนะคะ ไว้พี่ฝนมีตัวอย่างแบบการยกระดับหรือการตื่นรู้อะไรอีก พี่ฝนก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ